ความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณที่ความบังเอิญ แนะนำเธอ สู่ใจ มันคง เสมอ ที่ขานชื่อเธอตลอดเวลา แม้รู้ว่า เส้นทางของเรา ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ ต้องพ้นสะพานเพียงใด แค่ใจก็ยัง ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม ระหว่างใจ ใจ ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน ให้กว่าคู่ควรได้ มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เคยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า คำ ใจ
ใช่ครับเสียงไมค์เบาครับป้าแดง เขาอาจจะขอ เมื่อสักครู่นี้ไมค์หอนนะครับตอนเริ่มหัวเพลงเขาเลยเบา
คิด มากแค่ไหน
ดังขึ้นแล้วครับดังขึ้นหน่อยแล้ว
หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เคยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟั สักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวง ใจ ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมือค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่แดนเซอร์หน่อยได้ไหมจ้า พี่ๆมาจากไหนกันคะเนี่ย สมุทรสาครนะคะสวยมากเลย ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ขออนุญาตแล้วก็แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะเผื่อแม่ๆพ่อๆท่านใดไม่รู้จักท่านใด ไม่รู้จักนะคะ ติดแม่เต้แล้วพูดเน่อๆยังไงไม่รู้เรื่องนี้ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์หมู่18 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีมากๆ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานฉลองรับปริญญาของพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับบ้านสวนคุณย่าใช่ไหมคะ โดยพ่อบอส สิริ ชมฤทธิ์เสียงปรบมือให้พ่อบอสหน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณพ่อท่านเมื่อกี้ไหมคะที่ได้เจอข้างๆเวทีแล้ว คุณพ่อน่ารักมากถ่ายรูปอย่างนี้ จริงๆคุณพ่อน่าจะมาเจอหนูบ่อยนะคะ ที่เวทีของสอนสุพรรณโชว์นะคะพ่อแขกแม่หนิง ก็น่าจะเคยเจอกันแล้วหลายครั้ง วันนี้ขอบพระคุณพ่อบอสมากๆนะจ๊ะ ไม่รู้นั่งอยู่ตรงไหนแล้ว ขอให้พ่อบอสรวยๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์นด้วยนะคะ ที่ เรียนจบรับปริญญาประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว จริงๆเมื่อกี้หนูแอบฟัง พี่เฟิร์นเรียนมศว ใช่ไหมคะ เรียนนิเทศ อินเตอร์ ซึ่งจริงๆเมื่อวานหนูยังคุยกับคุณนิวอยู่เลยว่า ถ้าหนูอยากเป็นผู้กำกับ <laughs> ถ้าหนูอยากเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่กับแบบหนังอะไรเงี้ย หนูต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรคะก็ได้พูดกันบ้าง เดี๋ยวสงสัยต้องขอปรึกษาพี่เฟิร์นได้ไหม อยู่ด้านไหน ปรึกษาพี่เฟิร์นว่าต้องเรียนอะไรนะคะ ด้านการนี้ แต่หนูเพิ่งม.1 เองนะคะ อีก 5-6 ปีเลยโห 5 ปี ขอเสียงปรบมือให้พี่เฟิร์นหน่อยจ้า กว่าจะเรียนจบนะคะยากมากๆเลย หลายปี เพราะหนูคิดว่าหนูแค่ม.1 นะคะยังยากมากๆเลย <laughs> ต้องแบบ พยายามเรียนในทุกๆวันกว่าจะตื่นไปเรียนได้ก็ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะคะครูนิวก็เป็นนะคะ ก็เลยรู้สึกอ้าวครูไม่เป็นเหรอ เออครูก็เป็น <laughs> ก็กว่าจะตื่นได้ก็สาหัสมากนะคะปาดเหงื่อไปข้างหนึ่งเลย ขอบคุณพ่อแขกแม่หนิงด้วยนะคะ วันนี้พ่อแขกมาด้วยสอนสุพรรณโชว์ขอบพระคุณมากๆเลยที่ประสานงานให้หนูได้มาในค่ำคืนนี้มามีส่วนร่วมนะคะในงานครั้งนี้ด้วย ขอบพระคุณจ้า เดี๋ยวฟังเพลงซิงเกิล มีใครได้ฟังบ้างไหมคะชูมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ๋อหลายท่านกันทีเดียว หรือว่าฟังแต่หลังคาเรือนรั่วๆ อะไรรั่วๆนั่นน่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ใน TikTok แบบโอ้โห พลุ่งพล่านเลยเทรนด์นี้สนั่นหวั่นไหวกันมาก แต่เดี๋ยววันนี้นำบทเพลงจากใจต้นข้าวนะคะซิงเกิลแรกของต้นข้าวสุปรียา นำมาฝากสักหนึ่งบทเพลงเชิญรับฟังค่ะ ฝากเพลงจากใจ ส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณี ที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไป ข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านาอา หลั่งไหลมา ส่งกำลัง ใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจทุกคน น้ำใจไหลดังน้ำมนต์เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อยรอวันที่จะโตใหญ่ กราบขอบพระคุณแรงใจ ที่ส่งให้ไม่เคยลืมเลือน ขอ ขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียา ความรักมายังขอย้ำเตื น้องนกก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นดังสายชนที่ไหล หลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียาลูกจะกลับมา ตอบแทนแฟน เพลง ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะจ๊ะ ไม่คิดว่าจะมี มงกุฎนะคะ ส่วนมากงานก็จะอยู่แบบงานแฟร์นะโอกาสน้อยมากที่จะได้มางานเลี้ยงลักษณะแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียาความรักมายังขอย้ำเตือน น้องนกก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ใดเหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นดังสายชนที่ไหล หลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียาลูกจะกลับมา ตอบแทน แฟน เพลง ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะอ๋อ พ่อบอส มามอบดอกไม้ให้หนูนะคะเสียงปรบมือให้พ่อบอสหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบอสเมื่อกี้เราอ๋อ
เจอกันบ่อย
ขอบคุณค่ะ เจอกันตามเวทีนะคะตรงกลางไหมคะคุณพ่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะรับดอกไม้สักแป๊บหนึ่งคุณพ่อตรงกลางก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือให้พ่อบอสหน่อยจ้า อ๋อ พ่อคุณพ่อไม่กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งคุณพ่อมาอ๋อพ่อกล่าวไปแล้วคุณพ่อมาเร็วไปเร็วนะคะ <laughs> แล้วดอกไม้ก็เลยจะ ดูดีมากเลยนะคะเนี่ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆขอให้คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะคะมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกับแม่ๆไปด้วย จับเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตาพูดรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก้อง มา บอกเวลารถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้หม่นมองถ้าน้ำตาน้องร้องสั่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเส้น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา หยดหนึ่งน้ำตาบนหลัง ภาพเธอฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ อยู่เสมอ เธอคือขวัญ ใจ คุณแม่ขอบคุณค่ะ สักท่อนหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันยังรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับเงินรางวัลนะคะน่ารักเชียว เดี๋ยวหนูมอบเพลงต่อเลยเดี๋ยวขออนุญาตอ๋อเมื่อกี้คุณแม่ขอ แหล่แพ้ท้อง มีใครอยากฟังไหนส่งเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณแม่ด้านหน้านี่ใครปูเสื่อให้นั่งคะ ไม่หาโต๊ะนั่งดีๆนะคะ ไม่เปื้อนเหรอคะไม่เปื้อนไม่เปื้อนกลับไปซักแม่บอก เอาเพลงอะไรนะคะ แพ้ท้องแหล่แพ้ท้อง สักท่อนหนึ่งนะคะ ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ท้องอยากกินดินโซบอ และส้ม มะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟ ลูกงามลูกอินละตะผาละอำ มาปรางหัวปลี ขอบคุณจ้า ประมาณนี้พอได้ไหมคะ ได้ถ้าอยากฟังแบบเยอะกว่านี้นะคะตามไปอีกงานหนึ่ง งานที่สองนะคะจะจัดให้ได้สักครึ่งเพลง ค่ะเดี๋ยวงานที่สอง ตามไปรำวงกันได้นะคะกับซ้อนสุพรรณโชว์นะคะแล้วก็ต้นข้าวสุปรียา เดี๋ยวฟังบทเพลงหนึ่งนะคะที่ทำให้แฟนเพลงรู้จักต้นข้าวสุปรียา ด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า ดาวเรืองสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะจะได้ไม่ง่วงกัน เมื่อกี้ขอ ไม้ขันหมากมาจริงๆอยากร้องให้เต็มเพลงเลยแต่ว่า เราไม่ได้เตรียมซาวมานะคะซึ่งสคริปต์เพลงถูกแบบ ร้องสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะครู <coughs> ฮะ หนูได้ยินจากข้างหลังแว่วๆอะไรนะไม่ขันหมาก ฮะ อะไรนะคะ อ๋อไม่ขันหมากใช่หนูกำลังจะร้องเลย <laughs> หนูว่าได้ยินอะไรไกลๆแมวขันหมากหนูก็งงว่าอะไรคือแมวขันหมาก คีย์ไหนคะครู เออ เออ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนาถแทบขาด ใจยัง ตึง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  ไม่มีสาวนะคะอยากร้องให้เต็มเพลงมากเลย ฟังเพลงที่ ขยับจังหวะขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งจากเมื่อกี้นะคะเราจะได้เต้นกัน เชิญรับฟังค่ะ ด้านหน้านี่รอเต้นใช่ไหมคะ คนดังลืมหลังควายค่ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนักหลังควายเบื่อเกี่ยวเขียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันไม่คอยตั้งตา ไปได้ที่มีค่าแล้วลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อดวง ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดาวกระลืมลังฟ้า เรียนเชิญนะคะแม่คนสวยที่นั่งอยู่ที่โต๊ะมาเต้นด้วยกันได้นะจ๊ะ พ่อสุดหล่อด้วย ได้เจอคนเล็ก ที่ให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดาวกระลบลังฟ้า แม่กำลังสนุกเลยให้แม่ ขอบคุณค่ะแม่กำลังสนุกแต่หนูทิ้งท้ายนะคะบทเพลง ให้อีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะคะวันนี้เรามา กินเลี้ยงกันเนาะเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อบอสนะคะมาเป็นกำลังใจให้พี่เฟิร์นด้วยนะคะเรียนจบมายินดีนะคะเดี๋ยวมาสนุกกันอีกสักหนึ่งบทเพลงทิ้งท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปงานสองต่อกับบทเพลง นักร้องงานเลี้ยงจ้ะ ขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวพ่อบอสหน่อยจ้า ขอบพระคุณพ่อบอสมากๆที่ให้โอกาสหนูนะคะขอบพระคุณพ่อแขกแม่หนิงด้วยมาอยู่ด้านข้างเวทีประสานงานให้หนูได้มาร้องเพลงในค่ำคืนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะรำวงนะคะไปสนุกตามกันไปได้ที่วัด ข้อกระบือใช่ไหมคะใกล้ๆนี่ สมุทรสาครนะคะเรียนเชิญด้วยนะ วันนี้ขอบพระคุณเจ้าภาพมากๆนะคะต้นข้าว สุปรียาและทีมงานต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ